สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปตลาดดอนเมืองที่เขาเรียกว่าตลาดฝั่งโขงนะคะ ไปซื้อกับข้าวไปฝากพี่ชายค่ะ
น้องจ๋า
จ้า
ที่สั่งไว้เดี๋ยวที่ตลาดแล้วออกมาเอาตักไว้เลยนะ
จ้าได้เลยค่ะค่ะ
เอ่อโจ๊กผู้ใหญ่ค่ะ แยกไข่
ค่ะ
สองถุง
ค่ะ
แล้วก็โจ๊กเด็กที่ว่าเอาแต่ข้าวอ่ะ
เอาแต่ข้าว
เราไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรเลยเอาข้าวเปล่าๆกับไข่สามฟอง
เออเออข้าวเปล่า อ่า ไข่สามฟอง
ค่ะ
โอเค
ปริมาณข้าวให้เอาเท่ากับ
เด็กสามคน
คนสวยถ่ายรูปหน่อย แล้วก็ปริมาณข้าวเอาเท่ากับผู้ใหญ่เลย
เท่ากับผู้ใหญ่
นะคะ
ค่ะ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 
จำได้นะคะ ไม่ใส่ไม่ใส่หมูไม่ใส่ตับไม่ใส่อะไรเลย
ได้ได้ได้ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ข้าวล้วนๆ
อืม
ไข่สามฟอง โอเคนะคะ
แล้วเด็กทานกี่คนพี่คนเดียวเลย
คนเดียวค่ะ คนเดียวค่ะค่ะโอเค
ค่ะโอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวพี่มาเอานะคะ
ผู้ใหญ่แยกไข่แยกผัก
โอเคค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่มาเอานะคะ
จ้า
ไปเอาไข่เฉยๆแล้วก็กลับมา
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
แล้วไข่นี่ไข่สุกไข่ลวกพี่เด็ก
ไข่ลวกค่ะไข่ลวกค่ะ
ค่ะไข่ลวกหมดเลยนะแยกไข่ทั้งหมดห้าฟอง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ถูกต้องนะห้าฟองนะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
อ้าวกินข้าวพอดีเลย กินก่อนก็ได้ เดี๋ยวป้าไปซื้อนี่ก่อนนะคะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเอาแผงหนึ่งเบอร์ศูนย์เดี๋ยวป้ามากินก่อนกินก่อนกินก่อน กินก่อนแน่ เดี๋ยวจะไปซื้อเออผัดปลาดุกอยู่ ใส่กระดาษเยอะๆนะคะ ขอถ่ายด้วยนะคะถ่ายนะข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย มาเป็นปลาดุกนะคะถุงหนึ่ง เท่าเดิมใช่ไหมคะ กินแต่เช้าเชียว
กินตอนนี้ก็ได้กินบ่าย
โอ้ ไม่มีเวลาเลยใช่ไหม ร้อยสี่สิบ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่คะของพี่
จ้าของพี่ภูมิร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะคะ
จ้า
เดี๋ยวคิดตอน สองถุงนั้นไว้ด้วยเลย
จ้ะจ้ะ
รวม
ร้อยสี่สิบกับเก้าสิบ สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบ โทษนะคะ
จ้า
สองร้อย อ่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สองอย่างไอ้สองสองถุงนะคะ ตอนเก้าโมงนะคะ
ค่ะค่ะค่ะเก้าโมงนะเดี๋ยวทำให้แยกไข่แยกฝั่งจ้ะจ้ะ
ค่ะค่ะค่ะอย่าอย่าอย่าเพิ่งทำไว้พี่ออกมาแล้วค่อยทำก็ได้
จ้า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 
เพราะว่าพี่อยากได้ร้อนๆ
จ้าได้เลยจ้ะ
ค่ะโอเคจ้ะโอเคเนาะพี่จ่ายแล้วเนาะ
อย่าลืมโจ๊กจ้า จ้า
เสาร์อาทิตย์นี่หมดช้าหรือเปล่าคะหรือว่าเร็ว
หมายถึงอะไรพี่
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่โจ๊กนี่
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
ก็ปักเก็บประมาณสิบโมงครึ่ง
โอ
สิบเอ็ด้โมงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็ไม่เกินสิบเอ็ดโมง
ค่ะ ลูกสาวอยู่ไหนตอนเนี้ย
ลูกสาวเหรอ
ค่ะ
เรียนตอนนี้เรียนปีสอง
อ๋อ ปีสอง
ค่ะ
อ๋อ
ว่าจะให้มาช่วยอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อ
แกทำค่ะ
ไข่ลวกเหมือนกันนะคะ
ทำไอ้นี่วิดีโอ แกถ่ายพวกอาหารแกอยู่ แยก แกไปไกลไง
บางคนเขาก็ชอบไข่ต้มเหรอคะ
ไข่ ขา
บางคนเขาก็ชอบไข่ต้ม
ชอบไข่สุกสุกแบบไอ้เนี่ยพี่เอ่อข้างในแข็งนิดนึงข้างนอก
สุกเลย เออ บอกง่ายบอกง่ายไหม
ข้างนอกเป็น ง่ายหน่อย
วิวิธีไอ้ปอกให้ง่ายๆแบบงามเลยอ่ะใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำส้มแล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่ง
ง่าย อ๋อ อ๋อนี่ต่อง่ายพี่
แล้วก็
ง่ายบวกออกมาเลย
พอแกะแล้วเปลือกไม่ติดเลยนิดนึงแล้วก็สวยด้วยนะลองดูนะ
อืม ใส่อะไรนะเกลือกับน้ำส้ม
ใส่เกลือกับน้ำส้มแล้วแช่น้ำค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ ค่ะ
คือล้างไข่แล้วก็แช่น้ำ
อืม
แล้วแล้วจะไม่โอ้ยจะบอกรู้ว่ามันสวยมากเลย
อ๋อเป็นเป็นลูกออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่มันมันมันปอกแล้วก็เปลือกมันก็ออกมาทั้งยวงเลยอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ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 ใส่เกลือกับน้ำส้มค่ะค่ะค่ะ
ลองดูนะ เกลือกับน้ำส้มแช่น้ำ
จ้า
พักแป๊บหนึ่ง
แล้วก็แช่น้ำ
สักนาทีหนึ่ง
แช่น้ำ
แช่น้ำธรรมดาเนี่ย
แช่น้ำไว้เลยนะนะ
ใช่ใช่ค่ะเราล้างไข่แล้วเราก็แช่น้ำ
อืม
แล้วนี้เราค่อยเอาไปต้มต้มปกติลองดูนะลองดูนะ
อ๋อค่ะ แล้วต้องต้มกับน้ำส้มกับเกลือไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
คือแค่เราแช่ไว้ก่อนแล้วก็จะได้ค่อยล้างออกแล้วก็ค่อยไปต้มอ๋อจ้ะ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 
ค่ะค่ะไม่ไม่ต้องแช่เฉพาะข้างนอก
ค่ะ
แช่แช่น้ำเย็นข้างนอกนี่แหละ
ค่ะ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 
ลองดูนะ
ค่ะ
พี่ลองแล้วมันสวยจัง
จ้าขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ <laughs> ถ้าถ้าจะถ้าจะทำเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
ก็ทำแบบเนี้ยแล้วมันปอก
ค่ะค่ะ ไอ้เนี่ยไข่ออนเซ็นใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ไข่ออนเซ็นใช่ไหมที่เขาเรียกกันอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ที่ว่าไข่ขาวมันออกมาเป็นลูกๆเลยอะ
ไม่ใช่ใช่ออกมาเป็นลูกๆเลย
ค่ะ
พี่สาวพี่ให้ให้คลิปมา
โอ้จ้ะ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 
พี่ก็เลยทำตามค่ะค่ะ
ค่ะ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 ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ถ่ายรูปไปให้พี่เขาดูก่อนนะว่า <laughs> มีอะไรขายบ้าง นี่ปลาดุกย่างนะคะ นี่ปลานิลค่ะ นี่ไข่ย่างค่ะ นี่ปลาทับทิมนะคะ ลาบน้ำตกเยอะแยะเลยค่ะ อยากขอถ่ายบรรยากาศตรงนี้หน่อย นี่ค่ะย่างอย่างนี้เลย ไก่ย่างปลาดุกย่าง โอ้หมกหน่อไม้ไปส่งพี่ชายค่ะ ที่The Mall งามวงวานนี่คือหมกหน่อไม้เนาะ โอเค ขยันจริงๆ
อ่าอ่าอย่างนั้นอะได้ครับ แต่ต้องห้ามออกมาเลยนะ
นี่ <laughs> เดี๋ยวเธอทำเป็นอะไรนะทำเป็น อะไรนะในไอ
ครับครับ
อะไรนะไอตัวอ้วนๆที่อยู่ใน โดเรมอน
ใช่แอน
ใจแอนทำเป็นใจแอนไปได้หรือว่าที่หน้าเหมือนใจแอนเลย
แม่รับดีเลยใช่ไหมลูก เออแล้วแล้วแกงหน่อไม้แม่ใส่อะไรไปอ่ะ
แม่ ใส่ที่ไหน
ใส่อะไรไปใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เตชะสุขะ วุฒากาศ เส้นไหนเตชะตุงคะ
อืม
ถนน
เอาดิ
ไม่รู้
นี่มันอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่รู้เขาอันไหนเขาเรียกเตชะอันนี้วุฒากาศ
อ่าไม่ใช่ภาษา
หรืออันใหม่เตชะตุงคะ
อืม
โลคอลโรดน่ะหรอ เดี๋ยววันหลังต้องศึกษาดู อันนี้ถนนวุฒากาศนะ
อ๋อเป็นสตูลพระไอ้นี่ป่ะ
ตรงไป
ไอ้เส้นที่โรงเรียนไอ้แพรป่ะโรงเรียนพิเศษไอ้แพรป่ะ
แล้วสี่สิบห้าป่ะ
เฮ้ยแล้วอันอันมันเทิบราชันไหมเหรอ สิบห้าแล้วลูก
ข้างบนคือทางรถไฟ
ย่าย่า
ครับผม
แล้วยังเคยเห็นรถไฟธรรมดามันไปวิ่งแบบ รถไฟไฟฟ้าเนี่ย
ที่ไหน
แย่เคยเห็นรถไฟธรรมดาไปวิ่งแบ รถไฟฟ้าเนี่ย
นะที่ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างบนหัวเราเนี่ย
อ๋อบนหัวเนี่ยนะ อันนี้มันรถไฟฟ้าลูกบนหัวเราอะ
ใช่แต่ว่าไม่เคยเห็นแบบมันมี
ข้างหน้าไงรถธรรมดา
ฮะ
รถไฟธรรมดาวิ่งผ่านด้วย
รถไฟธรรมดาวิ่งด้วยไง
เหรอ
ก็ข้างหน้ามันไม่วิ่งแล้วนะ
อ้าวเหรอ
อันนี้เขาไม่ได้วิ่งแล้วเขาวิ่งข้างบนแทนแล้ว
เอาเหรอ
ทั้งหมดเลย
อ้าว ไม่รู้ได้ไง
เนาะเขาผ่านทุกวันนะ เขาไปโรงเรียนทุกวัน
ว่าเราเห็นที่เราไว้นั่งเรียนอยู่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 ไว้ก็เห็น
เออ เหรอ
เออ
เออคุณย่าเพิ่งรู้นะนี่ แม่รู้ก่อนคุณย่าอีก
นี่ไงสถานีเขายกเลิกไปแล้ว
เออยกเลิกแล้วเหรอ เราขึ้นวิ่งข้างบน
ก็ ใช่ครับ
เราเส้นเดียวกันกับไฟฟ้าเหรอ
เส้นเดียวกันใช้ใช้ใช้เลนใช้รางเดียวกัน
สาย ร่วม เออ เหรอ
ใช่ใช่ใช่เราเดียวกันนี้
อืมนะส่วนมากมันจะ take care ดี
อืม
นี่วิภาวดีนะ ถึงตัวนี้แล้วก็เลี้ยวขวา
แม่กดถ่ายตลอดเลย
อืม
แม่กดถ่ายตลอดเลย
อะไรนะ
แม่กดถ่ายตลอดเลยเหรอ
อ๋อไม่เพิ่งเปิดก็เปิดเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วก็ผ่านเรือนจำ เรือนจำที่ว่าทักษิณจะมาใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับ
เรือนจำนี้แหละ
เนี่ยโมเอะเรือนจำอยู่ที่เขาเป็นคุกไงลูก คุกสำหรับคนทำไม่ดี
ไหนอะ
นี่ไงอยู่ซ้ายมือเนี่ย
ไปไหน
เดี๋ยวไป
จะรอไม่จะถึงแล้ว
ฮะ
รอหน่อยเจ
โอ้โหเขา
เอออยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ฝั่งซ้ายอะลูกอ๋อเขาปิดเขาปิดหมดเลยลูกเขาไม่ให้ดูเลยลูก
ซ้ายทางนี้ลูก ทำไมเขาปิดอย่างนี้ไม่รู้เนาะ
เออเป็นรั้วลวดหนาม
เออรู้ไม่
เขาปรับปรุงมั้ง
เอ๊ะเราข้ามสะพานไปมันเลยไหม
เลยอะไรไม่เลยไม่เลยนี่ไงเรือนจำกลางคลองเปรม
เลย อ๋อเนี่ยลูกเขา ข้ามข้ามข้ามสะพานได้ใช่ไหมแม่
ได้ได้ ข้ามแล้วก็ ชิดซ้ายเลยนะ
เนี่ยลูกทำเวลาทำไม่ดีใช่ไหมที่เราดูข่าวกันที่เขา ฆ่าคนทำร้ายคนเนี่ยเขาก็จับมาใส่ที่เนี่ยลูก
แล้วที่อื่นไม่มีเหรอ
ก็มีแต่ว่าถ้าแถวบ้านเราก็ที่นี่แหละมั้ง
มีหลายเรือน
พอซื้อกับข้าวเสร็จก็เดินทางมาหาพี่ชายที่บ้าน หมู่บ้านมาสุขนิเวศนะคะ อยู่ใกล้กับ The Mall งามวงวาน เดินทางผ่าน เรือนจำของคลองเปรม แล้วก็ผ่าน The Mall งามวงวานนะคะ ลงจากสะพานก็จะเลี้ยวซ้าย ตรงเซเว่น แล้วมาข้างหน้าก็จะเห็นเซเว่นอีกก็จะเลี้ยวขวานะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
ซื้อนี่แม่ปวดหลังปวดอะไรก็ซื้อนู่นซื้อมันดูแลดี
อืม อืม
มันเป็นคนจิตใจดีแค่ปากไม่ดีแค่นั้นเอง
อืม
ปากไม่ดีอารมณ์ร้าย แต่จริงๆก็มาจากการเลี้ยงดูแหละ
หมู่บ้านมาสุขนิเวศ นี่ค่ะพอถึงเซเว่นก็เลี้ยวขวานะคะ เข้ามาที่หมู่บ้านมาสุขนิเวศค่ะ เราจะไปละ ถ่ายรูปกับคุณปู่ด้วย สวัสดีครับลาด้วยด้วยเลย สวัสดีครับเลย เอาเออถ่ายให้แม่นิดนึง ถ่ายให้แม่กับลุงทูลด้วยอ่ะ โอเคโอเค
หนึ่งทับหนึ่งเลยโอ้โห
หนึ่งทับหนึ่งห้องจิ๊บครับ ห้องเก่งครับเป็นหัวหน้าด้วยครับ ถือพานด้วยครับ <laughs> ไป อ๋อเมื่อกี้ถ่ายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวถ่ายรถแป๊บนึง รถมาส่ง เสื้อกุญแจเลยนะ สวัสดีค่ะ
โอ้คุณโบเอ้ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับที่ลูกสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย นะครับ
โอ้รูปหล่อไม่ดีเว้ยรูปหล่อ
เราก็ดีใจ เนี่ยบ้านคนรวย
แม่ขอแม่ปิดสนิทนะครับ
ปิดแล้วดิ ปิดแล้วเปิดไม่ได้ละไม่เดี๋ยวมา
ที่โมเอสมาหาเมอร์แลนด์น่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มาแล้ว
<laughs> นั่นไงใกล้ไหมเนี่ยเห็นไหม ฮาร์เบอร์แลนด์น่ะ นั่นคือเดอะมอลล์
เดี๋ยวนี้ไม่มาแล้วนะป๊าป๊า
อืมเดี๋ยวนี้ไปไหน
เดอะมอลล์งามวงวาน
เดี๋ยวนี้ไปไหนนะ
เดินก็ถึงเนี่ย
เซ็นทรัล
ใกล้ๆ
กลับอะไรนะ ฟิลอะไร
ฟิวเจอร์
พาร์ครังสิตเหรอ แต่ก่อนหลงหลงหลงทาง นี่คือลอดข้างล่างลอดลอดใต้ทางด่วนใช่ไหมเขาเรียก วิ่งใต้ใต้ทางด่วน แต่ถ้าวันสำคัญนะฟรีนะทางด่วน
อืม
วันนั้นที่แม่ปากับพ่อ โอดูแลครอบครัวโอให้ดีลูก ไม่ต้องไปสนใจหรอก เนี่ยโอทำดีที่สุดแล้วตอนเนี้ย อืมเข้าท่าเนาะ